เออผมไม่ได้ชมเชยรัฐบาลนะแต่ฝ่ายตรวจสอบแย่เองครับ รัฐบาลโชคดีมากๆรัฐบาลโชคดีโคตรๆที่ฝ่ายค้านกันไม่เอาไหน และแบบนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อไปมันจะเป็นยังไงครับคือการทำงานของฝ่ายค้านจริงๆควรเป็นแบบนี้ครับก็คือ
안녕하십니까? 허밍어반 스테레오 트레인의 강짱입니다. 저희 허밍어반 스테레오에서는 눈밑이 새까맣게 되는 출발점을 통과하여
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ MMtoU episode แปดครับ คือช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงของการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภานะครับ ผมดูแล้วผมก็ อืม <laughs> คือก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงในรายละเอียดเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า บทบาทของฝ่ายค้านคืออะไร ทีนี้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย อ่ะชื่อ เราก็คงจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วว่าฝ่ายรัฐบาลคือผู้บริหาร อ่ะเขาก็บริหารของเขาไป ทีนี้การบริหารเนี่ยถ้าบริหารไปตามใจชอบเขาก็ทำมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ มันก็จะต้องมีฝ่ายตรวจสอบ ฝ่ายตรวจสอบคือใครอ่ะก็คือฝ่ายค้านนั่นเอง ทุกอย่างที่รัฐบาลทำฝ่ายค้านก็ดูว่าทำถูกไม่ถูกอย่างไร อันนี้คือสิ่งที่ควรจะเป็นใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้ฝ่ายค้านเขาก็มีโอกาสของเขาในการที่จะมานำเสนอจุดยืนว่าอืมเนี่ยอย่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ก็เป็นโอกาสที่ฝ่ายค้านจะสามารถมานำเสนอ ในสภาได้ว่าอืมด้วยเหตุผลนี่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 เขาไม่สามารถที่จะไว้วางใจรัฐบาลต่อไปได้ มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับมันหมายความว่า ฝ่ายค้านที่เป็นฝ่ายตรวจสอบเนี่ย ได้มีข้อมูลในประเด็นต่างๆชัดเจนเป็นที่ประจักษ์จนเขา มีจุดยืนที่จะไม่ไว้วางใจรัฐบาลเขาถึงอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอันนี้เข้าใจใช่ไหมครับ หมายความว่าข้อมูลต่างๆที่จะเอามาอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย จะต้องมีความชัดเจน เป็นที่ประจักษ์เพียงพอ ให้ ให้คนมีความรู้สึกร่วมได้อะครับเออว่า รัฐบาลนี้มันไม่สามารถไว้วางใจได้อีกต่อไปแล้ว แต่เท่าที่ดูการทำงานของฝ่ายค้านในสองวันที่ผ่านมา ผมบอกได้อย่างเดียวครับว่ามันน่าผิดหวังนะครับ คืออ่ะเวลาเราจะดูทีมอะไรเนี่ยเราก็ต้องไปดูหัวหน้าทีมก่อนใช่ไหมครับเราไปดูหัวหน้าฝ่ายค้านกันดีกว่าครับซึ่งจริงๆแล้วในศักดิ์ศรีเนี่ย ศักดิ์ศรีเทียบเท่านายกนะครับนายกเป็นผู้นำฝ่ายบริหาร หัวหน้าฝ่ายค้านก็คือผู้นำฝ่ายการตรวจสอบไปดูการอภิปรายของผู้นำฝ่ายการตรวจสอบกันครับ คุณสมพงษ์ อมรวิวัฒน์ครับ อ่ะดูกันเลยครับ
ขอเสนอญัตติ เปิดอภิปราย ทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง พลเอกประยุทธ์ยงใจยุทธนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ทานโทษ ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สอง นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุข สาม นายสุชาติชมกลิ่น โดยมี พฤติกรรมพฤติการและเรื่องที่จะอภิปรายดังต่อไปนี้ พลเอก ประยุทธ์ ยงใจยุทธนายกรัฐมนตรีและ ขอประทานอภัยครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เนี่ยครับ อีกแล้วอะครับ คือ อันนี้คือผู้นำฝ่ายค้านนะครับ สองรอบติดๆกันนะครับ ที่มีข้อผิดพลาดแบบนี้ ประยุทธ์ยงใจยุทธเหรอครับ คือ อันนี้มันเหมือนกับเป็นการเปิดพิธีเลยนะครับเปิดพิธีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ แต่มาถึงก็แบบเหมือนกับอืมแล้วแบบนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อไปมันจะเป็นยังไงอะครับ อ่ะเดี๋ยวไปฟังต่อกันก่อนนะครับ ดูว่าเขาว่ายังไงเกี่ยวกับคุณประยุทธ์บ้างผมให้ฟังต่ออีกสักพักหนึ่งแล้วกันครับ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นบุคคลที่ไร้ภูมิปัญญา ไร้องค์ความรู้ ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบ ไร้คุณธรรมจริยธรรม ไร้ความสามารถที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลผู้นำประเทศ ทำให้การบริหารราชการแผ่นดิน เกิดความล้มเหลว ผิดพลาดบกพร่อง เสียหายอย่างร้ายแรงทุกด้าน
เออคือเนี่ยครับ ถ้านับจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เขาเริ่มอภิปรายมาเนี่ยนะครับสี่นาที ยังไม่มีเนื้อเลยครับมีแต่น้ำๆแบบเนี้ยครับว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ดีพลเอกประยุทธ์ไม่ดี เอ่อแต่ยังไม่มีเนื้อโผล่มาเลยครับทีนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันก็ต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างครับลองดูตัวอย่างตามนี้เลยนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างกันครับ อ่ะ
กฎหมายฉบับนี้ ไม่ใช่กฎหมายที่เรากำลังจะมาบอกว่า จะให้มีสิ่งเหล่านี้ หรือจะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้หรือไม่ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ โดยไม่ต้องมีกฎหมายฉบับนี้
เราไม่เห็นว่ามีความจำเป็นในการที่จะลงทุนในโครงการเหล่านี้ โดยที่รัฐบาลจะต้องอาศัยเงินกู้ทั้งหมด สิ่งที่ผมไม่สามารถที่จะเห็นด้วยในหลักการของการเสนอร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ คือการกู้นอกระบบ
ถ้าจะให้มีความชัดเจน ควรจะอยู่ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณประจำปี เพราะฉะนั้นการกู้ในวงเงินงบประมาณปกตินั้นดำเนินการได้อยู่แล้ว และมีความชัดเจนครับ เป็นไปได้ยังไงครับ กฎหมายหน้าตาแบบนี้ครับ ดูสไลด์ที่หนึ่งครับ หน้าที่หนึ่งชื่อร่างพระราชบัญญัติหน้าที่สองครับเป็นรายละเอียดภายในนะครับลันไปได้เลยครับ ในหน้าที่สองครับ นี่หน้าที่สามครับ และสุดท้ายครับ นี่หน้าที่สี่ครับ สิบเก้ามาตราสั้นๆ จบ และมีบัญชีแนบท้ายครับอยู่สองหน้าครับ มีสามยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ละ สามแสนห้าหมื่น ล้าน ยุทธศาสตร์ละล้านล้าน ยุทธศาสตร์ละ ห้าแสนเก้าหมื่น ล้าน แล้วค่าแผนวางแผนงานอีก เก้าพัน ล้านครับ แค่นี้ครับประเทศไทยครับอยู่ในมือท่านครับ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะบอกว่าโครงการฉันเนี่ยละเอียด นักลงทุนดูได้ เป็นเอกสารประกอบครับ อยู่จำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด แผ่น ไอ้เนี่ยประเด็นสำคัญครับ เพราะมันเป็นการ ยัดไส้ครับ ไม่ชัดเจนครับ
มีประมาณ สิบห้า โครงการนะคะ ที่ยังไม่ได้ดำเนินการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการเลย และยังไม่ได้มีการศึกษาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ผลกระทบทางด้านสุขภาพ และผลกระทบที่มีต่อชุมชน สิบห้า โครงการที่ยังไม่ได้มีการศึกษาอะไรเลยจาก ห้าสิบห้า โครงการนี้ คิดเป็นมูลค่าวงเงินงบประมาณแล้วก็คือ หนึ่ง ล้านล้านบาท ครึ่งหนึ่งของวงเงินกู้ที่รัฐบาลขอ นั่นก็หมายความว่ารัฐบาลกำลังจะขออนุมัติจากสภาแห่งนี้ไปกู้เงินในโครงการที่ไม่รู้ว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า ทำแล้วจะเกิดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ผลกระทบต่อสุขภาพ และผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหน
คือเห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับเนี่ยคือการทำงานของฝ่ายค้านจริงๆควรเป็นแบบนี้ครับก็คือไม่ใช่แบบเนี่ยไม่ดีอย่างนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ดีพลเอกประยุทธ์ไม่ดีพลเอกประยุทธ์ไม่ดีเนี่ยเท่าที่ฟังเนี่ยคุณอภิสิทธิ์หรือคุณกรณ์ หรือคุณอรรถวิทย์หรือคุณรัชดาพูดถึงคุณยิ่งลักษณ์บ้างไหมครับว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ดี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 เปล่า แต่นำเสนอจุดที่ไม่ดีในการทำงาน ของรัฐบาล ชัดเจนด้วยครับ ผมถึงพูดไงครับว่าถ้าเทียบกับฝ่ายค้านยุคก่อนๆเนี่ย ฝ่ายค้านยุคนี้ไร้น้ำยามากๆครับ ผมไม่เคยบอกนะครับว่ารัฐบาลนี้ทำงานหมดจด perfect ไม่มีจุดที่ตำหนิได้เลยเปล่าตรงข้ามมีจุดที่ตำหนิได้เยอะมากครับแต่ปัญหาก็คือฝ่ายค้านหรือฝ่ายตรวจสอบในยุคนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะ นำเสนอประเด็นต่างๆได้ชัดเจนเพียงพออย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คือหมายถึงว่าคุณจะต้องมีข้อมูลชัดเจนชัดแจ้งเป็นที่ประจักษ์แล้วจนคนเห็นชัดว่าอืมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆซึ่งมันไม่ใช่อ่ะครับ แล้วนี่ยังไม่นับนะครับการอะไรนะใช้ข้อมูลเท็จ พูดเรื่อง ไอ โอ แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็น มีมีคนเขาจับได้ว่าเอกสารที่ใช้เนี่ยเป็นเอกสารที่ปลอมเพราะว่าเอ่อเกี่ยวมีปัญหาเรื่องลายเซ็นแล้วก็ลำดับหมายเลขโน่นนั่นนี่คือ มันไม่ควรจะอยู่ในสภาวะที่ยังก้ำกึ่งแบบนี้ครับถ้าคุณจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเขาคุณจะต้องชัดเจนคุณจะต้องมีอะไรมากกว่านี้แล้วครับซึ่งมันไม่ใช่ แล้วคุณก็วนเวียนแต่เรื่องของคุณประยุทธ์ แล้วก็โดนตอบกลับมาแทบจะทุกดอกเลย กลายเป็นว่าเนี่ยหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านไปสองวันกลายเป็นกระแสคุณประยุทธ์ดูดีขึ้นมาทันที มันควรจะเป็นแบบนี้เหรอครับ จริงๆแล้วมันมีประเด็นเยอะมากนะครับแต่คุณจุดประเด็นไม่ขึ้นเอง อันนี้โทษใครไม่ได้นะครับ คือมันกลายเป็นว่ารัฐบาลดูดีขึ้นมาทันทีเลยครับ ฝ่ายค้านมีอะไรกับรัฐบาลบ้างเนี่ยครับ คือผมเห็นมาหลายทีแล้วนะครับว่าทุกครั้งหลายๆโอกาสแล้วกันที่รัฐบาลเป๋ที่คนเริ่มเอือมกับรัฐบาลก็จะมีม็อบหรือไม่ก็หรือไม่ก็ฝ่ายค้านเนี่ยที่พูดหรือทำอะไรที่ไม่เข้าท่า จนกลายเป็นปลุกกระแสให้นายกดูดีแล้วก็เป็นที่นิยมขึ้นมาอีก มันยังไงอะครับ ดูมาสองวันผมยังไม่เห็นประเด็นอะไรใหม่ๆเลยครับ คือกลายเป็นว่าความรู้สึกของผมนะครับ คุณประยุทธ์กลับกลายเป็นว่าดูดีขึ้นมาเพราะเขายังมีท่าทีที่ทำให้คนรู้สึกว่าเขายังรู้จักปรับปรุงตัวเอง แต่ฝ่ายค้านนี่คือเล่นแต่ประเด็นเดิมๆซึ่งมันปลุกไม่ขึ้นแล้ว และประเด็นที่ควรจะเล่นก็ไม่เล่นหรือเล่นไม่ลึกพอไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนพอ เมื่อไปเทียบกับเมื่อไปเทียบกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือการทำงานของฝ่ายค้านในอดีตเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยครับว่ามัน มันเทียบกันไม่ได้มันเหมือนผู้ใหญ่กับเด็กอะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนี่ย ผมถึงบอกไงครับว่าเออผมไม่ได้ชมเชยรัฐบาลนะแต่ฝ่ายตรวจสอบแย่เองอะครับ รัฐบาลโชคดีมากๆรัฐบาลโชคดีโคตรๆที่ฝ่ายค้านกันไม่เอาไหน เนี่ย คือคุณเปรียบเทียบสิครับหัวหน้าฝ่ายค้านยุคนี้และหัวหน้าฝ่ายค้านยุคนั้น มันเหมือนหนังคนละม้วนไหมครับ